ออฟกันผูกพันครบ เจ็ด ปี แฟนร่วมฉลอง ฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ออฟจุมพลและกันอรรถพันธ์สองหนุ่มคู่ซี้ที่ทำงานร่วมกันมาครบ เจ็ด ปีแล้ว เหล่าเบบีของทั้งคู่จัดแฮชแท็กร้อน ออฟกัน stay seven together แจกโมเมนต์อบอุ่นที่ทำให้ทั้งคู่อยู่ร่วมกันมา เจ็ด ปี น่ารักและอบอุ่นมากทีเดียว กำลังใจของทั้งคู่แน่นมากและมิตรภาพยาวนานอีกคู่หนึ่ง สดใสและน่ารักกันมาครบ เจ็ด ปีแล้วสำหรับแฮชแท็กออฟกัน คู่จิ้นสุดฮอตที่แจกความสดใสน่ารักให้กันตลอด อีกคนนิสัยน่ารัก อีกคนนิสัยโต ทำให้มีโมเมนต์ด้วยกันยาวนาน บรรดาแฟนๆ แจกความน่ารักในวันดีๆ ด้วยการสาดโมเมนต์ความอบอุ่นที่ผ่านมา ทุกกิจกรรมที่ทั้งคู่ทำด้วยกัน ย้อนภาพกลับมาในวันนี้แน่นทวิตเตอร์ สดใสอย่าบอกใครเลยทีเดียว ยิ่งมองยิ่งอบอุ่น ไม่แปลกที่คู่นี้จะมีมิตรภาพที่น่ารักต่อกัน เพราะต่างฝ่ายต่างเสิร์ฟความน่ารักให้กันมาโดยตลอด เห็นแล้วชื่นใจแทนเหล่าเบบีของทั้งคู่ ยิ้มปลื้มในความน่ารักและมิตรภาพ